สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้มา พาราไดซ์พี่น้อง มาเที่ยว เจ้านายพามาห้างพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นเอาเงินให้ อยากหยังพากันซื้อกิน พากันย่างเลาะเบิ่งพี่น้อง อาหาร แม่ขิงคำก็ยังบ่เคยมาพี่น้อง ที่พาราไดซ์ปาร์ค ที่พาราไดซ์ เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ของอยู่ของกินเพิ่นสิแบบว่าหลายแฮงพี่น้อง ผักเนาะ ของแบบสดๆ เลยพี่น้อง เป็นตลาดในห้าง ของกินสิเพียบพี่น้อง มากับพ่ออิงคำ แล้วกับน้องนำ แล้วก็กับเจ้านายพี่น้อง ตลาดของกินในห้างเนาะพี่น้อง เป็นตลาดในห้าง จักพากันไปทางใดล่ะพี่น้อง ย่างไปย่างมาหากันบ่เห็น อาหารการกินเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง ของกินค่ะ เรือนไทยคงเจริญ กินหยัง ฮะ เอาหยังเกาะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ ชิมก๋วยจั๊บ ขอบคุณเจ้านายหลายๆพี่น้องเพิ่นพามากินมาเลี้ยง ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆกว่าเก่า อันนี้สิเป็นร้านเสื้อผ้าพี่น้องแบบ คนรวยเพิ่นมาขาย แบบแบ่งปันเนาะสิเป็นร้านปันแบ่งปันปันกันหั้นนะ ตัวละ20 30คนเลือกหลายเด้อพี่น้อง แบบ มื้อนี้แม่คำมาขึ้นรางวัลอยู่พาราไดซ์พี่น้อง ว้าวทุเรียนพี่น้อง ขอดูราคา เจ้านายนั่งกินพี่น้องน้าเล็กกับ เด็กๆ ค่ะ
คนที่ขาย ก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นคนบ้านลิ้นจี่นะเขาบอกอยู่นาโมง
ฮะ
คนจังหวัดนักเกตอยู่นาโมงที่ขายก๋วยเตี๋ยวตรงนั้น
<laughs>
เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไป
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวได้พาไป เจ้านายว่ามีคนบ้านเฮานำพี่น้อง
วันนั้นอเล็กไปซื้อแล้วอเล็กก็สั่ง หนึ่งกินให้หมดดิ สั่งแล้ว
ตำส้มตำเจ้านายกินจนบ่เบิดพี่น้อง
ไม่หมดแล้วเนี่ยทำไงอ่ะเหลือ
ห่อไปได้
ห่อได้ไหม มันจะเซ็งอะดิลิ้นจี่
คะ
ไอเนี้ยห่อได้แต่ไอเนี้ยมันจะเซ็งหรือเปล่า
ไม่เซ็งหรอกกินได้เลย
ไอ้ส้มตำเนี่ยนะห่อได้เนาะ
ใส่ถุง ไปกินกลางวัน
อะไรลิ้นจี่ ฮะ มีอะไรนะ ไหน มีแมลงด้วยอ่ะ
อะไร <laughs>
กินนะงั้นกินให้หมดปะ
เออกินให้หมดก็ได้
ใช่นี้ห่อได้
เอาแต่ไก่
วันหนึ่งกินหมดเลย
เลี้ยงเลือดเกลืออิ่ม
อาหารเยอะแยะเลย
เงินก็หายพี่น้อง ซื้อก็ซื้อให้กิน เจ้านายเฮา บ่
ไอ้นี่เปล่าเลือด แมลงเลือด เลือด เลือดหมู
เลือด
เลือดหมู
เลือด
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ในห้างขนาดนี้ไม่มี
กินทุเรียนไหม ทุเรียนโลละพัน
<laughs> เมื่อกี้ไปดูแล้วค่ะ 500-600
ของกินเยอะ
ของกินสะอาดสะอ้าน น่ากินพี่น้อง
แต่ไม่นั่นหรอกเพราะว่าค่าที่มันแพงให้เขาทำดี
ใช่
ค่ะ
เนี่ยถ้านาเล็กมีลูกมือนาเล็กจะมาเช่าแล้วทำธุรกิจเอาก็เลย ตำส้มตำอะไรอย่างนี้
ที่ละ
พวกอาหารอีสานเนี่ย
แต่นาเล็กทำไม่เป็น ทางอีสานที่บอกลิสีว่าแต่ฝั่งนู้น
จะขายดี
ที่บอกลิสีฝั่งนู้นนะเขาให้นาเล็กเช่า ขายข้าวไข่เจียวไข่เจียวอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไม่เป็น
ค่ะ
เพราะนาเล็กมาถนัดลอตเตอรี่นี่แหละ
เพิ่นอยากเช่าให้อยู่พี่น้อง
ขายอาหารพวกอาหารอีสานน่าจะขายดี
ได้เดินทั่วไหมของกิน
ทั่วค่ะ ทั่ว
เยอะ
เยอะมากเลยค่ะ เปิดทั้งวันเลยใช่ไหม
เปิดทั้งวัน 7 โมง
อ๋อ
ถึง 2 ทุ่ม
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวพอตอนเที่ยงแน่นเลยคนแน่นเที่ยง 7 โมงเที่ยงมาถึง
อ๋อ พนักงานจะมากินที่นี่ อาหารพี่น้อง บูธบักใหญ่เลย เห็นงานพี่น้อง มีดารามาแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผ เห็นแต่กล้องรับทราบพี่น้อง คนมาเบิ่งหลายค่ะ
ลูกค้าถอยหลัง เก็บถอยหลังให้หน่อยนะครับ ลูกค้าขึ้นบันไดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดิน
ตอนนี้มาฮอดร้านแล้วพี่น้อง ขายลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เฮากำลังเริ่มมาแล้วพี่น้อง ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อ ซีทุกท่าน มายังบ่หลายพี่น้อง หากะมาอย่างละ 300 ชุดกับ 300 ใบ แล้วก็อยู่ที่พ่อกินคำนำเนาะพี่น้อง FC ถามว่าแม่คำยังขายลอตเตอรี่บ่ ขายพี่น้อง ตอนนี้มาขายเปลี่ยนน้องเพิ่น ส่วนเฮาก็ขายอยู่พู้นแหละ ขายอยู่ตลาดพี่น้อง อันนี้เพิ่นที่ทำงาน พอดีน้องเพิ่นหยุดก็เลยมาเปลี่ยน อยู่ที่พาราไดซ์พี่น้อง ใผมาหาก็ทักทายเด้อพี่น้อง แม่คำสิมาประมาณ 3 มื้อ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เจ้านายมาส่งเพิ่นเมือแล้ว เพิ่นมาเลี้ยงข้าวแล้วก็เมือ ก็สิเงียบๆ หวยหากะออกนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ กราบสบายดีพี่น้อง